ทำไมประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวไม่อยากกลับมาเที่ยวอีกครั้งนะฮะ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ แม้แต่สื่อเวียดนามเองก็ยังบอกเลยว่าเวียดนามเนี่ยมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเนี่ยน้อยมากๆนะฮะเป็นเพราะอะไรนะครับไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่าที่เคยได้ยินมาคือพักโรงแรมสามวันใช้ Wi-Fi ของโรงแรมไม่ได้สัญญาณเน็ตก็ติดๆดับๆวันสุดท้ายเจ้าหน้าที่โรงแรมเพิ่งมาบอกว่ามี Wi-Fi ฟรีให้ใช้เร็วและแรงแต่นักท่องเที่ยวต้องมาขอเองถือเป็นหน้าที่คุณต้องทำการบ้านมาก่อนทางโรงแรมไม่มีการแนะนำใดๆทั้งสิ้นบริการเสริมใดๆมีให้หมดแต่ต้องถามเองทีละอย่างว่ามีอะไรบ้าง บางโรงแรมพอตกค่ำถามหาที่ท่องเที่ยวถูก ก็โดนตอบกลับมาว่าคนเวียดนามไม่เหมือนคนไทยที่นี่ไม่มีตลาดกลางคืนที่ขายของยันเที่ยงคืนพอเกินสามทุ่มก็เข้านอนพักผ่อนกันหมดแล้วไม่มีใครมาขายของดึกๆให้เสียสุขภาพแบบประเทศไทย ร้านขายของตามข้างทางถ้าถามราคาแล้วไม่ซื้อจะโดนแม่ค้าด่าทันทีบางครั้งจะถูกเวียดนามมุงเข้ามาช่วยด่าด้วย ร้านอาหารข้างทางส่วนมากเกินครึ่งไม่มีป้ายแสดงราคานักท่องเที่ยวไม่อาจรู้ได้เลยว่าราคาที่แท้จริงเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันแน่เพราะคนเวียดนามเนี่ยราคาหนึ่ง นักท่องเที่ยวก็อีกราคาหนึ่งนะฮะ นักท่องเที่ยวไทยชอบกินเบียร์แช่เย็นแต่บางร้านของเวียดนามไม่แช่เย็นพอถามถึงเบียร์แบบแช่เย็นโดนไล่ให้กลับไปกินที่ประเทศไทยซะงั้นอ้าวยังไงกันแน่นะฮะและถูกด่ากลับมาว่าเวียดนามให้กินแบบเวียดนามอยากกินแบบไทยก็ให้กลับไปกินที่บ้านนะฮะ การท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยมันสะท้อนตัวตนของเวียดนามเองที่ชาตินิยมจัดชอบเอาตัวเองเป็นหลัก ทุกคนก็ต้องคิดเหมือนตัวเองนะฮะเที่ยวตามแบบที่ตัวเองคิดกินตามแบบที่ตัวเองทำไม่ถนัดในการปรับตัวเข้าหาผู้อื่นไม่มีความรู้สึกใจเขาใจเราอยากได้อยากได้ก็ให้ขอไม่พอใจก็ให้ด่าชัดๆตรงๆ หัวใจของการบริการคือการตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าหรือหลักการให้บริการแบบที่ลูกค้าได้รับชนิดเกินความคาดหมายสิ่งเหล่านี้ต้องถูกสั่งสอนปลูกฝังมาอย่างยาวนานแต่เวียดนามมีสงครามมาตลอดแม้ปัจจุบันเวียดนามก็คิดว่าตัวเองยังอยู่ในสงครามต้องทำสงครามการค้าสงครามการท่องเที่ยวแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านนักท่องเที่ยวเหมือนทรัพยากรในช่วงสงครามให้แย่งชิงไม่ต้องมีสิทธิ์มีเสียงใดๆทั้งสิ้นใครๆเจอแบบครั้งเดียวก็ไม่อยากกลับไปอีกเลย ความเป็นต่อไปนะครับผม เคยไปฮานอยนะ ตั้งแต่ยุคแอร์เอเชียเปิดเส้นทางนี้ เดือนแรกๆเป็นทริป backpack ไปต่างประเทศเอง ครั้งที่ สอง สาม ในชีวิต สมัยนั้นคนยังไม่ไปเที่ยวกันด้วยซ้ำ เพราะสายการบิน low cost เพิ่งเปิดเส้นทางใหม่ๆ แล้วมีแต่เจ้าเดียวที่บินไปนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวเฉยๆมาก ย่านโอทาว บอกตามตรง ไปเดินแถวหัวลำโพง ข้าวสารสำเพ็งบ้านเรา ยังดูเจริญหูเจริญตากว่าเยอะ ฮาลองเบย์ที่เป็นมรดกโลก คือเสียเวลาไปมาก ของจริงเฉยๆมาก สู้ทะเลใต้เมืองไทยไม่ได้เลย คนขี้โกงแบบที่หลายๆคนบอกซื้อของ โดยเฉพาะพวกของที่ระลึก ไม่มีราคาติดแต่ละร้าน ของอย่างเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากันสักร้าน แล้วแต่เจ้าของร้านจะโกงราคา มีทั้งแบบแพงและก็แพงมาก ขึ้นอยู่กับความด้านของคนซื้อ ว่าจะต่อราคาเก่งแค่ไหน แถมถามราคาแล้วไม่ซื้อ มีด่าตะคอก ไม่พอใจ ไล่หลังอีก เมืองวุ่นวายน่ารำคาญ รถเยอะ บีบแตรกันทั้งวัน ขนาดเรานอนในโรงแรม ปิดหน้าต่างเปิดแอร์ ยังได้ยินเสียงแตรทั้งวันทั้งคืน แบบรำคาญ จนหลอนเสียงแตรรถ มารยาทคนอยากใช้คำว่าซามเลย ทั้งแกล้งทอนเงินผิด รถโดยสารก่อนขึ้นบอกราคาหนึ่ง พอถึงที่บอกอีกราคา แล้วตีมือว่าตกลงราคานี้ไว้แล้ว ตะคอกใส่หน้า ยื่นมือมาจะดึงเงินในกระเป๋าตังค์เราไป ดื้อขายของแบบไร้มารยาท เดินบนถนนอยู่ เดินตามประกบ ดื้อขายของ ขายทัวร์ ชวนขึ้นรถแบบคุกคาม สารพัดนะฮะ คิดดูแล้วกันไปแค่สามวัน แต่เจอเหตุการณ์เฮียใส่ทุกแบบที่กล่าวมา แบบว่าเจอให้หงุดหงิดทุกวัน แทบทุกคนที่เจอ บอกตามตรงว่าไปประเทศที่ขึ้นชื่อว่าโหดๆมาหลายที่ ทั้งอินเดียแอฟริกา หรือยุโรปที่ขึ้นชื่อว่าโจรชุม โดนโกง โดนเบี้ยวนัด โดนทำมารยาทไม่ดีใส่ก็มี แต่เทียบกันแล้วพูดเลยว่าไม่เคยเจอคนที่ไม่เคยเจอคนที่ไหนเฮียเท่าคนเวียดนามอีกแล้วนะฮะ <laughs> อย่างประเทศเพื่อนบ้านรอบๆไทยที่หลายๆคน หรือแม้แต่ตัวเองไปแล้วรู้สึกว่ามันเฉยๆ รู้สึกว่าไม่มีอะไร เช่นมาเลสิงคโปร์ ลาวพม่า เรายังไปเที่ยวซ้ำมากกว่า สองสาม รอบ เวลาเจอตั๋วถูกหรืออยากเปลี่ยนบรรยากาศ เช่นพม่าเนี่ยไปย่างกุ้ง เมืองเดินมาสามครั้งในรอบห้าปี ไปลาวสองรอบในปีเดียว มาเลไปมาสองรอบ ทั้งที่เป็นประเทศที่เฉยๆมาก ว่ามันไม่มีอะไร หรือสิงคโปร์เนี่ยไปเกินสิบ เพราะตั๋วโปรมีบ่อยมาก และถูกกว่าบินไปภูเก็ต แต่เวียดนามเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ say no ต่อให้ตั๋วฟรี แถมเงินให้ก็ไม่ก็ไม่ไปอีกเด็ดขาด เกลียดมากๆ ถ้าให้พูดว่าเกลียดที่สุดในชีวิตก็ได้นะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เคยไปเวียดนามหลายครั้ง แต่ก็ไปกับทัวร์เลยไม่ค่อยได้เจอเรื่องไม่ดีเท่าไหร่ แต่ดูจากยูทูบเบอร์หลายคนที่ไปเวียดนามเล่ามาคือ ในเมืองใหญ่ขโมยเยอะมาก จอดรถมอเตอร์ไซค์สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ โดนขโมยรถทันที ต้องจอดตรงที่มีคนเฝ้าเท่านั้น ของทิ้งไว้กับรถก็ไม่ได้ หมวกกล้องหายหมด ไปพักโรงแรมเกรดต่างๆ ก็โดนโกงไปพักโรงแรมเกรดล่างๆนะฮะ ก็โดนโกง ตอนเข้าพักบอกราคานึง พอกลางดึกมาบอกว่าเป็น rate ต่อชั่วโมงต้องจ่ายเพิ่ม ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องเช็คเอาท์กลางดึก จ้างเรือพาเที่ยวโดนโกง พาไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็หลอกขายของ การจราจรในเมืองวุ่นวายนะฮะ มอเตอร์ไซค์ทุกคันพยายามกดดัน และแทรกทุกช่องว่างบนถนน บนถนนวุ่นวายและมีเสียงดังรถบีบแตรตลอดเวลา คือนักท่องเที่ยวเวลาไปแล้วจะเครียดมากๆ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่อยากจะกลับไปอีก แต่ตามนอกเมืองเนี่ยยังมีคนชนบทที่มีน้ำใจเยอะอยู่เหมือนกัน ยูทูบเบอร์ที่เดินทางหลายๆ ยูทูบเบอร์ที่เดินทางหลายๆประเทศเขาจะเทียบกับประเทศไทย จอดรถไว้ของไม่เคยหายไม่มีใครมาเคยยุ่ง ที่พักและร้านอาหารถูกมากบอกราคาไหนจ่ายราคานั้น คือของไทยจะตรงข้ามกับเวียดนามคือ เจอคนใจดีเยอะมากกว่าเจอคนโกงน้อยกว่า คนต่างชาติที่มาไทยก็มีแต่คนอยากมาซ้ำอีก มาแล้วก็อยากอยู่ต่อให้นานขึ้นอีกนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เคยเห็นการท่องเที่ยวเวียดนามในทีวีแล้วยอมรับว่าอยากไปเที่ยวเหมือนกัน สาเหตุคือมันไม่ไกล สามสี่ วันก็ไปได้ มีแม่น้ำ มีสถาปัตยกรรมแบบจีน เวียดนาม ฝรั่งเศส อาหารก็ดูหลากหลาย จีน เวียดนาม ฝรั่งเศสกินได้ ไม่รู้รสชาติเหมือนที่ขอนแก่นกับอุบลหรือเปล่านะฮะ คนก็หน้าตาคล้ายๆจีน เห็นตัวผอมๆ แต่เท่าที่คุยกับคนอื่นๆมาเขาก็บอกว่าระวังเรื่องโกงของหาย ทำให้รู้สึกแปลกๆ ยิ่งตอนฟังแม่พูดเรื่องซื้อขายของกับเวียดนามต้องระวัง แต่จากประสบการณ์สอนหนังสือเด็กเวียดนามส่วนใหญ่เรียนเก่งนะ แล้วก็ฟังอาจารย์ดี ตอนเด็กไทย ตอนเด็กไทยเล่นกัน เคยมีเด็กเวียดนามคนหนึ่งขึ้นด่ามา ขึ้นด่ามาด้วยว่าเด็กไทยไม่รู้จักเคารพครูบาอาจารย์ เรานี่อายมากนะฮะ เด็กที่เวียดนามที่สอนมาหลายคนก็ดี หัวดีขยัน ยิ่งตอนนี้ประเทศเขาเจริญมากขึ้น เห็นชัดเลยนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม ผมไปไม่บ่อยเท่าไหร่นะ ประทับใจหลายอย่างครับ ฮานอยมาสองครั้ง แต่หลังโควิด สิบเก้า ไม่ค่อยว่างเลยไม่ได้ไป เรื่องการโกงผมว่าแท็กซี่บ้านเราสูสีกับเวียดนามครับ เวลาไปไหนผมให้พนักงานโรงแรมเรียก ส่วนเรื่องซื้อของราคาก็ต่อตามใจชอบ เวลาเที่ยวอย่าคิดมากจะเที่ยวไม่สนุกครับ ปัญหาอาชญากรรมไม่เคยเจอ ผมว่าถ้าไม่ไปที่อโคจรค่อนข้างจะปลอดภัยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ